เอานายจั๊กี้เร็วนายจั๊กี้เร็วนายครับจั๊กี้เร็วขอมือนายนายจั๊กี้เร็วนายจั๊กี้เร็วไอจั๊กี้จั๊กี้จั๊กี้วิ่อีกเร็ว เพื่อนเลยตายก็มพี่กัดสกัดพอแล้วน้องเป็นอะไรน่ะน้องเป็นอะไรลูกน้องไม่ได้ร้องเอ้าน้องไม่ได้ร้องน้องเป็นอะไรอ่ะน้องแค่ทำเสียงเฉยเอยากจะกีจตกใจยังไม่หายตกใจก็ตกใจตกใจจากจี้ออจี้จจี้ พื่อนะ้ที่เขาม่เสียงมากคนนึงจักรีลตัรีเยตัวตีนาสิจักรลนายสิจักรีองนายสิจักรีลงนายสิกรีองายสิจกนาังนายจักรีลายกรียกีอจัองาิจักรลยจักรีลองนลองายิกาิกนาจกรองาิกาจูกากากาสิ

นังตักไอ้โปัดไอ้บนนันพี่พี่พี่ไม่หนักหรอลูกไม่เอาอี้จีี้จีจีจีอจีจีจี้าายายายอี้จีี้เขาีคือนอนเน น้องขึ้นก่อนเอาน้องขึ้นก่อนเอาน้องขึ้นก่อนเอาน้องขึ้นเออเอาน้องขึ้นอ้าวจัดการจี้เลยอะครกันจัดการไม่จัดการน้องการจัดการน้องอ่ะจี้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 อะไรนะตากันวะจี้น้องเมย์จี้น้องเมย์พอจี้น้องไม่แล้วไม่ก็จี้น้องนายเลยปลาตกใจ